สดชื่นอยู่ยาวดีต่อใจหาซื้อได้แล้วที่ Family Mart Big C Mini Top Supermarket Gourmet และร้านค้าใกล้บ้านท่านรวมไปถึง ซี โอ Oil ดูแลสุขภาพให้ดีในทุกวันด้วยผลิตภัณฑ์เสริมอาหาร ซี โอ Oil รวมสารสกัด เก้า ชนิดในเม็ดเดียวจัดจำหน่ายโดยบริษัท ซี โอ Care and Marketing จำกัดโทรศัพท์ ศูนย์ หก ห้า สาม ห้า ศูนย์ ศูนย์ เก้า เก้า เก้า
อ่ะมาตามกันต่อครับบนเวที คู่ที่สองของมวยดีวิถีไทยศึกจิตเมืองนนท์ในวันนี้นะครับ แดงพรพิทักษ์น้ำเงินเพชรทองครับหนึ่งร้อยยี่สิบเจ็ดปอนด์เท่ากันครับต้องบอกว่าในสนามนั้นบรรยากาศมาแล้วนะครับ บนเวทีครับอาวุธ ค่อยๆเลยครับเนี่ยครับหมัดซ้ายแข้งซ้ายทางด้านของเพชรทองมาคืนด้วยซ้ายเหมือนกันครับ ซ้ายมาซ้ายคืนเลยครับซ้ายเจอซ้ายครับ
อ้าวพรพิทักษ์แดงนะครับน้ำเงินเพชรทองเพชรทองขยับเข้าไปเอ้าโอ้โหพรพิทักษ์แกเลือกเลยอ่ะต่อยหน้าแล้วก็เตะล่างนะต่อยหนึ่งสองเตะเอออย่านะอย่านะอย่ารอเล่น
ต่อยหน้าเตะขานะครับ เล่นอายุไปเหมือนกันนะครับเพชรทองครับขามีปัญหาหรือเปล่าครับโดนหมัดซ้ายตรงแล้วก็โดนขาอีกแล้วครับ พยายามจะบวกหมัดคืนครับเพชรทองครับ โยนเข่าขวามาครับหมัดหมัดซ้ายขยับเข้าไปครับเพชรทอง พรพิทักษ์เลือกออกนะครับพยายามบวกหมัดครับเพชรทอง
มาดิกลัวที่ไหนก่อนในได้เพชรทองเด้งเข่าซ้ายดอกนี่หุยอ่าเสียงครางฮือนี่ทั้งสนามเลยครับ เอาละครับ น่าติดตามน่าสนใจเป็นอย่างยิ่งแข้งซ้าย มา มาดิแบบนี้มาดิอ่า
อ้าว เพชรทองมา เพชรทองหมัดเอาพรพิทักษ์มาเอ้าโอ้มีสิทธิ์โอ้ โดนฮุกขวาเต็มคางเลยอ่ะโอ้พรพิทักษ์ นี่โดนกรรมการนับแล้วนะครับ
แกว่ง
นับ แต่สงสัยยังไงก็ต้องสู้เอาแปดเอาสู้ต่อ
เอาละครับแกว่งเลยนะครับขายังแกว่งอยู่ครับพรพิทักษ์ครับโอ้โหเป็นจังหวะดึงหลบนะครับแต่ว่าดึงหลบไม่พ้นครับดึงหลบหมัด มาแล้วก็โดนหมัดซ้ายอีกแล้วครับพยายามบวกหมัดขึ้นแม่ไม่ประคองไม่ประคองโดนศอกซ้ายครับ รัดเอาไว้ตีเข่าซ้ายครับเพชรทอง โอ้โหเนี่ยครับไปพลาดก่อนครับพรพิทักษ์ครับ
โดนไปหนึ่งนับนะครับยังไงก็ต้องถึงแปดครับ ทางด้านของเพชรทองครับต้องการปิดเกมครับ ต้องการปิดเกมเร็วหมัดซ้ายใส่เข้าไปโอ้ยโอ้โห เนี่ยครับหล่นอีกแล้วครับนับโอ้ลุกขึ้นมาครับ แต่ว่าไม่ไหวครับยุติการชกเรียบร้อยเลยครับจบยกนี้ครับ
โอ้โหเดี๋ยวมีภาพช้าให้ได้ชมนะครับวันนี้ดุเหลือเกินครับมวยดีวิถีไทยจิตเมืองนนท์ครับ กรรมการชัดชัยสอนทานะครับหันไปชูมือให้กับเพชรทองนายกวิทย์ทุ่งสงหรือว่าเพชรทองเกียรติทรงฤทธิ์ครับเป็นฝ่ายเอาชนะเทคนิคน็อกเอาท์ทางด้านของพรพิทักษ์สทถนอมศรีบางปูได้ในยกที่สองครับก็รับรางวัลพิเศษนะครับจากจิวเจิ้งปูเซินเจียวหนังอาหารเสริมบำรุงร่างกายสำหรับท่านชายบริษัทจงไทยเจี้ยนหมิงเอียวเอียกรุ๊ปจำกัดมีวางจำหน่ายแล้วที่เซเว่นอีเลฟเว่นโทรศัพท์ก็ศูนย์ สอง หก แปด แปด สอง สาม สอง สี่ครับขอบคุณคุณสายชนชัยพัสกุลครับผู้แพ้ครับ นอนเปลสิครับ โดนเต็มๆครับ แกพยายามจะมาบวกนะครับลุกขึ้นมาแล้วสติสตังของตัวเองยังไม่ดีครับพยายามจะบวก สมาธิ
ยินดีด้วยครับดูกันอีกครั้งใครที่ดูไม่ทันนะครับช็อตเด็ดภาพช้าเนี่ยครับ
โดนฮุกขวาครับ
ตบ หน้า
เนี่ยครับจังหวะโดนฮุกขวาแล้วก็นี้มาโดนซ้ายตรงครับโอ้โห ลูกนับแปดแล้วก็ ลูกที่